มาครับมื้อนี้นะครับมาสิพามาต่อระบบน้ำนะครับสวนผักหวานนะครับ อันดับแรกเราก็ได้สั่งปั๊มนะครับผมมาจาก หนึ่งนะครับผม ปั๊มก็จะเป็นปั๊มขนาด2นิ้ว2แรงนะครับ เอาปั๊มมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สิลองมาเทสปั๊มเบิ่งก่อนนะครับ อันนี้ขนาด2นิ้ว2แรงนะครับ เอาพลาสติกออกเบิ่งก่อนแล้วก็ จะลองเสียบปลั๊กแล้วก็ สตาร์ทเครื่องเบิ่งก่อนนะครับว่าติดหรือเปล่า นี่นะครับนี่ก็ติดดีนะครับผม ล้อหมุนก็เร็วอยู่นะครับ อันนี้เป็นแบบแปลนนะครับแบบแปลนที่ คิดไว้นะครับผมว่าสิต่อไม้แนวใดนะครับ ต่อไป ขอต่อมาต่อกันเบิ่ง เกียร์นอก2นิ้วนะครับผมแล้วก็ พวกฟุตบอล ต่างๆนะครับมาลองประกอบเบิ่ง ใส่3ทางแล้วก็ ต่อบอลวาล์วขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่คอ รถขยาย2นิ้ว4นิ้วนะครับไปทะกอกน้ำเวลาน้ำบ่ขึ้นนะครับ อันนี้ทางน้ำออกก็เสร็จแล้วครับอันนี้ทางน้ำเข้า หมุนเกลียวเข้าไปปรากฏว่า เกลียวมันยาวเกินนะครับก็เลยต้องตัดออก ตัดให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาลองประกอบเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เข้าได้แล้วนะครับ อันนี้พื้นที่จริงนะครับก็มาตัดท่อเก่าออกนะครับท่อเมนเก่า2นิ้วตัดไปเดือยก็หักไปนะครับ ตัด <coughs> ขาดแล้ว เช็ดขี้ฝอยออกให้เรียบร้อยนะครับถ้าเราบ่เช็ดออกนี่ มันอาจจะไปอุดตันตรงสปริงเกอร์ของเราได้นะครับ แล้วก็ทากาวต่อบอลวาล์วไว้ถ้าปิดเปิดนะครับ ทางเข้าน้ำก็จะเป็นขนาด2นิ้ว ลองติดตั้งปั๊มเบิ่งนะครับผมตอนติดก็สิมาร์ก แล้วก็ ใส่สว่านมาเจาะเบิ่งก่อน เจาะยึดนะครับเจาะยึดกับปูน ปั๊มมันจั่งสิบ่สั่นหลายนะครับ ถ้าปั๊มมันสั่นหลายมันก็จะ ท่อมันก็สิแตกได้นะครับ ท่อที่มันต่างๆ วางให้ได้ตำแหน่งที่เรามาร์กไว้นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วได้ตำแหน่งแล้วเราก็มาต่อท่อเมนนะครับ2นิ้วเข้ามา ต่อเข้ามาตอนแรกนี่พื้นระดับมันต่างกันนะครับต้องหาแนวมารองเพราะซั้นท่อมันสิแตก แล้วก็ตรง ต่อกับบอลวาล์วมันก็สิรั่วนะครับถ้าเกิดเราบ่รอง พื้นที่บ่เท่ากัน ต่อแล้วก็ใส่ของอเข้าไป ตอนแรกเนี่ยผมใส่ ยูเนียนนะครับยูเนียนขนาด2นิ้วนะครับผม ลองทดสอบใส่เบิ่งอันนี้ตัดใส่ยูเนียน พอใส่ยูเนียนเสร็จ มันบ่อยู่นะครับใส่ยูเนียนเสร็จมันบ่อยู่ เลยตัดมาเป็นต่อตรงคือเก่าแล้วก็ขันน็อตเพิ่มนะครับเพราะแรงดันมันสูงนะครับ ตรง ที่เห็นนะครับก็สิเป็นยูเนียนนะครับที่ติดไว้ ลองเทสเบิ่งแล้วมันก็แรงดันมันหลายนะครับลงมาจากแท่ง6เมตรมันก็บ่อยู่นะครับผมก็เลยต้องต่อตรงแล้วก็ ยิงสกรูใส่อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาติดตั้งท่อเมนนะครับติดตั้งท่อเมน ในส่วนของวัดนี่ก็จะเป็นขนาดนิ้ว2นะครับผม1แล้วก็สแลช1/4นะครับผม ต่อเมนให้เรียบร้อย จากนั้นเราไปเบิ่งนะครับนี่อันนี้เป็นระบบนะครับที่ต่อเข้ามาท่อเมนก็สิยาวไปเลยนะครับ แล้วก็มาต่อสายน้ำพุ่งเทปน้ำพุ่งนะครับ นี่นะครับผลงานที่ออกมาก็จะแบบพุ่งดีนะครับผม นี่เปิด5แถวนะครับพุ่งท่วมหัวคนเลยครับ ครับผลงานที่ออกมาก็ถือว่า โอเคเลยครับผม ผู้ใดเฮ็ดตามก็ลองเบิ่งครับ